สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Aoo Run จะมารีวิวรองเท้า เนาะ คู่แรกเลยหลังจากที่ผมผ่านพ้นการเป็น brand ambassador ของ Altra ไปแล้วนะ พูดกันไปเลยตรงๆ วันนี้เดือน มีนาคม กลางๆ ก็ขอบอกเล่าอะไรนิดนึงก่อนละกันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะผมก็เป็นอิสระไม่ได้เป็นติด สัญญาติดค่ายกับใครใดๆเนาะ สามารถรับรองเท้า ใครส่งรองเท้ามาให้ก็ รับได้ วิ่งได้ใส่ได้รีวิวได้ อยากให้ผมช่วยขายช่วยอะไรก็บอกแล้วกันเนาะ เอาล่ะวันนี้ก็ผมได้อันนี้มาครับ ASICS GLIDERIDE 2 นะ GLIDERIDE 2 นี่ได้มาประมาณนานแล้วเหมือนกันสักพักหนึ่งละ ก็ได้เวลาที่จะมาบอกว่ามันดียังไงแล้วนะ ผมมี นี่ ผมเคยมีเว้ยซื้อที่ญี่ปุ่น ทาเตอร์เจแปนเนี่ย ก็ซื้อเล่นๆซื้อเพราะไม่ได้รู้จักอะไรไงเขาหรอกซื้อเพราะว่ามันเห็นคนเขาใส่กันเยอะดีนะ ก็สวยดีเอาไว้ใส่เล่นๆอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น คู่นี้เป็นคู่ที่2ในชีวิตที่ผมได้รู้จัก ASICS นะ ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแบรนด์นี้รู้ว่าเป็นของญี่ปุ่น รู้ว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะ แต่ไม่เคยลองอะไรใด ๆ ที่แบบใช้วิ่งจริงจังมาก่อน ก็นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็การที่มานั่งพูดตรงนี้ก็ขอบอกอีกอย่างว่าไม่เคยศึกษาข้อมูลอะไรใดๆ ใช้วิ่งอย่างเดียวอ่ะ ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวล้วนๆ สเปคก็ไม่รู้ โฟมอะไรชนิดไหน หน้าผ้าเป็นยังไง drop เท่าไหร่ไม่รู้ จริงๆเขาส่งรายละเอียดมานะ แต่ผมก็ ขี้เกียจอ่านนะบอกตรงนะ เดี๋ยวจริงๆมันก็ควรอ่านแล้วก็มาเล่าในนี้ใช่ไหมแต่ว่า ใครๆเขาก็ทำกันไง แล้วที่สำคัญคือเพื่อนไปหาดูเอาเองได้ specification น่ะรายละเอียดเหล่านั้นนะผมก็เลยขออนุญาตทำแบบทุกทีที่ผมทำแล้วกันนะ ก็คือใช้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 มันเข้าไปแล้วก็มาบอกว่ารู้สึกยังไงนั่นแหละ คิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่เพื่อนอยากรู้ที่สุดแล้วกันนะครับ ราคาผมยังไม่รู้เลย เอาล่ะ ผมจัด ASICS GLIDERIDE 2 ไป รวมทั้งหมดนับ total เลยนะ 4 ครั้ง 4 ครั้งนะครับ ครั้งแรก 10 โล 10 โลแบบไม่เตรียมตัวไม่อะไร ก่อนวันแรก 10 โลผมพัก 2 วัน นะ พอพัก 2 วันมันก็รู้สึกว่า ร่างกายมันแบบ มันกลับเข้าสู่ภาวะปกติเล็กน้อย มันก็ดีทั้งสองดีและไม่ดีก็คือดีก็คือได้ฟื้นฟู แต่ไม่ดีสำหรับผมคือมันเหมือนเราไม่สดนะ มันเหมือนเราไม่ได้วิ่งต่อเนื่องไม่สดทีนี้ พอผมหยิบไอ้นี่ออกไปใส่10 โลเว้ย มันเหนื่อย ผมบอกเลยตัวเองเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะรองเท้ามันแม่งพาผมไปเร็วอ่ะ เนี่ยผมจะบอกว่า มันเป็นรองเท้า energy saving อันนี้เป็นข้อแรก benefit คุณสมบัติที่เขาเคลมนะ energy saving ประหยัดพลังงาน แต่ทำไมกูเหนื่อยวะ ผมเหนื่อยเพราะว่าไม่ใช่เพราะทั้งรองเท้าและไม่เพราะรองเท้างงป่ะ เพราะรองเท้ามันพาให้ผมเร็ว แต่ว่า ผมมาตัวไม่พร้อมเองพูดอย่างนี้ดีกว่า ตัวไม่พร้อมเอง ถ้าตัวผมพร้อมๆอ่ะไอความเร็วนั้นน่ะ มันคงจะเป็นความเร็วที่สนุกที่มันและผมไม่เหนื่อยนึกออกป่ะ นะ ก็ขอ raise ประเด็นแรกก็คือว่าเขาบอกว่า ASICS GLIDERIDE 2 เป็น Energy Saving Mode นะ เป็นรองเท้าในโหมดนี้ Energy Saving ก็คือว่า ทำให้คุณประหยัดพลังงานนะ ตรงตัวก็คือว่าคุณจะสามารถเพื่อนจะสามารถวิ่งหัวใจเท่าเดิม แต่เร็วขึ้นนึกออกปะหัวใจเท่าเดิม ความเหนื่อยน้อยลง แต่เร็วขึ้น นึกออกปะ เนี่ยไอ้10 โลแรกของผมอ่ะผม บอก ผลลัพธ์ให้ฟังเท่าที่จำได้ก็คือรอบขาน่ะ180ตกใจมากเพราะผมไม่ใช่คนรอบขาจัดไงผมไม่บ้ารอบขาผมรู้ว่า เขา ควรวิ่ง180กันแต่ผมก็ไม่ได้ไปเค้นอะไรมันเคยซ้อมเคยฝึกอยู่พักนึงแต่ก็ทิ้งมันไปละผมมันเหนื่อยไงผมชอบ165 170กว่าอะไรอย่างนี้นะ ส่วนความยาวก้าวเนี่ย stride length นะที่เขาเรียก stride length น่ะ ก็1 เมตรถ้วน1 เมตรเลยอ่ะทั้งที่ผมก็ไม่ใช่คนเคยก้าวยาวอะไรต่อให้ขาผมยาวก็จริง ก็ทุกทีมันจะ80กว่าเกือบ90อะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่ชอบ force ตัวเองอันนี้มันก็ทำให้ผมก้าวไปยาวเมตรหนึ่งโดยอัตโนมัติเลยเว้ย อันนั้นคือผลลัพธ์ที่ผมจำได้แล้วก็ซับวัน นั่นแหละ เอาล่ะผมมาวิเคราะห์ครั้งที่2ก่อน ครั้งที่2ผมเอาไปใส่ ในงานสวนลุมร้อยที่ผมจัดให้เพื่อนๆมาวิ่งร้อยกันนะเมื่อวันเสาร์ที่13แต่ผมไม่ได้ใส่เต็มระยะนะวันนั้นผมก็ใส่ไป2 3 4คู่แหละผมรู้สึกใส่อันนี้เพื่อเป็นเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอากาศมันร้อนไม่มีอะไรหรอกรองเท้ามันก็เปียกไปหลายคู่ก็เอาคู่นี้มาใส่ประมาณระยะ35 ถึง 50 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดี ก็ มันอันนี้ผมก็เอาสถานการณ์มาพูดเป็นข้อดีให้ได้หมดแล้วนะว่า สถานการณ์วันนั้นมันร้อนผมขี้เกียจผมวิ่งอืดผมเปื่อยนะผมใส่ โทลินเสร็จผมมาใส่ New Balance TC เสร็จ นะขามันก็ปรับไปตามสภาพการแหละฝึกและผมก็มาจบ15หรือ20โลสุดท้ายด้วยคู่นี้เนี่ย มันก็พาผมไปจบแบบ easy อ่ะแบบง่ายๆอ่ะแบบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆไม่ได้ force ไม่ได้ทำให้เราเจ็บเราอะไรมันก็พาจบมาทั้งๆที่ตอนนั้นก็ร้อนก็เหนื่อยอะนะคือบอกเลยขาผมไม่ได้ หนึ่งคือขาผมอะค่อนข้างโอเคแล้วตอนนี้เข้าที่เข้าทางไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเจ็บเรื่องอะไรนะมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรในอากาศแบบนั้นใน สภาวะแบบนั้น นะผ่านครั้งที่3ผมวิ่งระยะเต็มก็คือฟูลมาราธอนนะวิ่งที่สวนรถไฟก็42เต็มอันนี้เนี่ยอันนี้มีของรู้เลยว่า มา ผมนวดไปจนโลที่ 25 ถึง 30 แล้วมันของมันมา ผมรู้เลยว่า2ครั้งแรกอ่ะผมยังนวดไม่เข้าที่พอ วันที่ผมจัดฟูลระยะเต็มอ่ะ หลังโล 25 ไปแม่งวิ่งโคตรมัน บอกเลยว่าวิ่งมันมาก มันแบบ ไอ้เชี่ย มัน เราอยากวิ่งไปเรื่อยๆเราอยากวิ่งแบบ ไปเรื่อยๆเหมือนเครื่องจักรเนี่ยผมจะชอบเปรียบเทียบว่าถ้าเมื่อไหร่คุณวิ่งแล้วเหมือนไม่วิ่งน่ะอันนี้คุณถึงจุดหนึ่งแล้วน่ะกับอีกอันนึงการเหมือนไม่วิ่งมันเหมือนเครื่องจักรนึกออกป่ะเครื่องจักรมันคือฟันเฟืองหรืออะไรมอเตอร์มันหมุนไปโดยออโต้มันเองไอเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นในวันที่ผมจัด full ระยะเต็มมานะ มันรอบขา180อันนี้เห็นชัดๆเลยเพราะว่าผมแม่งไปวิ่งกับไอ้ตรงลานแอโรบิกแม่งเปิดเพลงตืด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 นะผมรู้เลยว่านี่น่าอันนี้ beat เนี้ยเนี่ย180แน่นอนนะ แล้วก็ครั้งที่4ก็คือออกไปวิ่งถ่ายวิดีโอเองแหละไม่มีอะไรนะผ่านไป ผมอยากบอกข้อดีสำคัญที่สุดก่อนนะ เป็นสิ่งที่ผม ค้นพบและผมคิดว่านี่คือ ประโยชน์ที่สุดแล้วที่ผมได้รับจากคู่นี้คืออะไรรู้ป่ะ ผมไม่เจ็บเว้ย แต่พอผมมาใส่ไอเนี้ยไป 2-3 ครั้งอะ มันไม่เจ็บเว้ยไอตรง ต้นขาขวาเนี่ย ไม่เจ็บ ผมเพิ่งมารู้ว่าผมไม่เจ็บไอ้วันวิ่งฟูลระยะเต็มอ่ะผมแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูก็วิ่งเร็วนะเว้ยกูก็วิ่งก็รองเท้ามันทั้งผลักทั้งส่งทั้งอะไรเงี้ย วิ่งวิ่งวิ่งเร็วอ่ะเรียกว่าสับเลยแหละ แต่ไม่เจ็บแล้วทุกทีถ้าผมวิ่งเร็วขนาดนั้นนะผมเจ็บแล้วน่องซ้ายก็จะมีอาการคล้ายๆฉีกนะเคยอักเสบหลายครั้งแล้วถ้าลงไปเพจ4ปลายนะจะเป็นทุกครั้งเลย อันนี้ไม่เป็นต้นขาขวาไม่เจ็บ พอไอ้คู่เนี้ย ด้วยความที่ตรงนี้ของมันน่ะตรงนี้ของมันน่ะไปหาเอาเองกันนะว่ามันคืออะไรผมไม่รู้แต่ความรู้สึกในการวิ่งอ่ะ มัน support โคตรๆน่ะมันเหมือนเรา นั่นแหละมัน support มันรองรับฝ่าเท้าเราอ่ะแล้วก็ส่งไอ้ส่งเนี่ยผมไม่อยากพูดแล้วเพราะว่าพูดแล้วมันก็ซ้ำๆกับทุกยี่ห้ออ่ะแต่มันส่งจริงๆส่ง ให้เราออกแรงน้อยไงพอเราออกแรงน้อยไอ้อวัยวะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหาเหี่ยวอะไรของเราเราก็ไม่ได้ไปเรียกพลังงานมันออกมาใช้มากมันก็เลยไม่เจ็บ พอไอ้นี่มันมีตัวช่วยมาตรงนี้เราก็ใช้อวัยวะร่างกายเราน้อยลงมันก็ไม่เจ็บเอาล่ะ simple มากๆนะ ทีนี้มาบรรยายความส่งของมันน่ะ ความส่งของมัน มันไม่ส่งแบบ aggressive เว้ย ผมเคยลองพวก Carbon X พวก Next พวกอะไรมานะ ถ้าสำหรับผมนะ Next aggressive สุด Next นะ Next อันที่สอง Carbon X จะไหลไม่ aggressive อันเนี้ยไม่ aggressive แต่ก็ไม่ได้ไหลแบบ Carbon X มันส่งแบบยังไงวะบอกไม่ถูกว่ะ ส่งอะเอาส่งแล้วกันน่ะ ส่งแบบธรรมชาติไหมก็ไม่นะ ไม่ธรรมชาตินะ นิ่มไหมก็ไม่นิ่มแข็งไหมก็ไม่แข็ง <laughs> มันมีเสียงของมันน่ะ เนี่ยเวลาผมลองรองเท้าผมจะชอบฟังจากเสียงน่ะ เสียงการลงเท้าอะมัน ผมอยากบอกว่าเสียงมันก็เป็น sensational หนึ่งเหมือนกันนะ เป็นประสาทสัมผัสหนึ่งของการรับรู้ของมนุษย์เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่การแตะการจับการอะไรเนี่ย ผมชอบเสียงอย่าง Next เนี่ยมันเหมือนเอาไม้บรรทัดมาตบพื้นเนี่ยแปะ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  Carbon X ก็จะมีอีกเสียงหนึ่งอันนี้ก็จะมีอีกเสียงหนึ่งอ่ะเนี่ยแหละ มันก็มี character ของมันเหมือนรถยนต์น่ะเหมือนเครื่องรถอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาล่ะผมคิดว่า ข้อดีที่สุดที่ผมได้จากรองเท้าคู่นี้คือไม่ใช่ความเร็วไม่ใช่อะไร คือผมวิ่งแล้วไม่เจ็บ อันนี้ผมชอบที่สุด ผมแบบ กูคลายกังวลแล้วเรื่องที่กูเจ็บลึกๆในนี้ ในต้นขา รองช้ำก็ไม่เว้ยไม่มาเลย zero drop ผมเป็นนะ อันดับ2ก็คือสืบเนื่องกันมาเพราะว่าผมใช้แรงน้อยลง energy saving เขาอะผมก็วิ่งได้มันขึ้น วิ่งโคตรมันอะไอ้วันที่ผมจัดระยะเต็มอะหลังโล25ไปจนถึง30พอผมนวดมันเข้าที่เข้าอะไรแล้วอะมันเหมือนติดเท้าเราอะแล้วมันไปกับเราแบบโหเป็นรอบๆเลยอะนะ ก็ต้องนวดบอกเลยว่าต้องนวดอะสักนั่นแหละ ถ้าวิ่งระยะฟูลก็นวดไป20โลแรก ผมว่าได้จัดฟูลแรกเลยนะ ทีนี้ผมอยากบอกว่ามันเป็นรองเท้าเหมาะกับใครเหมาะกับวัตถุประสงค์ใดอะไรนะ ผมว่าถ้า เพื่อนอยากทำความเร็วอันนี้เหมาะ เพื่อนอยากวิ่งสบายวิ่งไม่ต้องฝืนตัวเองมาก อันนี้เหมาะ ระยะฟูลเหมาะ ระยะเกินฟูลอาจจะไม่เหมาะ อาจจะเหนื่อย เพราะมันไม่ได้ comfort แบบ comfort อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ มันไม่ได้นิ่ม cushion แบบหืมนะ แต่ก็มีที่ดีคือส้นเว้ยส้นมันโคตรแข็งเลยอะมันส้นอีกจุดนึงผมมีปัญหากับส้นเท้าทุกครั้งเวลาก่อนผมวิ่งอ่ะผมไม่เคยยืดเหยียดไม่เคยบริหารไม่เคยอะไรแล้วผมวิ่งไปต้อง 2-3 โลผมถึงจะหายเจ็บส้นเท้าในส้นเท้าแล้วส้นเท้าผมค่อนข้างบางอ่ะผมแบบแค่กระแทกกันนิดหน่อยผมเจ็บละไอเนี่ยช่วง heel cup เขาอ่ะเขาอันนี้ดีมากนะแข็ง support แบบโอ้โหปึ๊กเลยปึ๊กมาก เพราะฉะนั้นผมก็ไม่มีปัญหากับส้นเท้าอีกออกวิ่งได้ก็คือปกติเลยอะตื่นมาผมไม่เคยยืดเหยียดแล้วผมก็ไปวิ่ง ก็ได้เลยอะ นั่นแหละก็เลยจะบอกว่า เป็นรองเท้าทำความเร็วได้สบายๆถ้าใครขาแบบถึงๆอยู่แล้วนะยิ่งสบาย ไป ระยะไหนผมให้ full แล้วกันผมให้ full ultra หรอ ultra มันเป็นเรื่อง subjective นะผมว่ามันแล้วแต่คนนะจะมาบอกว่ารองเท้านี้ไป ultra ไม่ได้มันก็ไม่ถูกไงใครอยากไปก็ไปดิก็เรื่องของเพื่อนไง ถ้าผมอยากจะไปผมก็ไปได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็อาจจะมีตัวเลือกอื่นถูกป่ะ นั่นแหละ แต่ถ้าผมเอาให้เหมาะแล้วกันผมให้เหมาะผมว่าวิ่ง full เลขสวยๆอ่ะเหมาะวิ่ง full เลขสวยๆวิ่งระยะต่ำกว่า full ให้เลขสวยๆเหมาะ นะวิ่ง jog วิ่ง easy วิ่งสุขภาพวิ่งอะไรเหมาะ หนักไม่รู้ drop เท่าไหร่ยังไงไปเปิดหาเอาเองแล้วกันเนาะ ก็ความไหลก็ ไหลเหรอไหล ไหลกับส่งอ่ะผมว่ามันก้ำกึ่งกันนะไหลมันคือไปข้างหน้า เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมส่งของผมอะส่งของผมมันหมายถึงว่ามันมีแรงบางอย่างที่พอผมย่ำเท้าลงไปแล้ว มันคืนอ่ะมันคืนให้เราอ่ะผลักเราขึ้นไปอ่ะ แต่มันไม่ได้ทำให้เราไปข้างหน้าแบบโอ้โหฉิวอะไรอย่างนั้นนะเว้ยมันไปข้างหน้ามันต้องตัวเราเองผมใช้โน้มตัวมันถึงไปนึกออกป่ะแต่ Carbon X อย่างเงี้ยไหลไหลไหลคือแม่งพาเราไปข้างหน้าพุ่งๆอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ่ะ มีอะไรอีกความประทับใจประสบการณ์อะไรกับคู่นี้ ก็ดีอ่ะก็ไม่ ผมหาข้อเสียไม่เจอแล้วกันอ่ะงี้ดีกว่า มันช่วยทั้งผมหายเจ็บพาให้ผมวิ่งเร็วขึ้นใช้แรงน้อยลงเวลาดีขึ้นแล้วมันจะไม่ดีได้ไงวะ เนาะ GLIDERIDE 2จาก ASICS นะแล้วลองไปโดนไปตำกันแล้วกันเพื่อนๆ สีก็สวยดีอะไรดีนะน้ำหนักไม่เบามากนะบอกเลยว่าไม่เบา แต่ก็ไม่หนักเวอร์อ่ะไม่ได้หนักจนแบบโอ้โหเหี้ยไหลสุดก็ไม่ก็กลางๆอ่ะผมไม่รู้กี่กรัมกี่อะไรไม่รู้ นะไปโดนกันแล้วกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ASICS ด้วยนะขอบคุณพิมพ์นะ